เมื่อก่อนเคยมีแฟนนามว่าเดือน เขาลาลับเลือน เหมือนเดือนอ้างเรมจากฟ้า ทั้งทั้งที่ฉันนั้นคอยเข้ามา มองมนอุรา น่าทำฉันลงคอ เขาหลอกให้เราเฝ้าคอยเขาอยู่ ฉันยอมสู้ ชู ไม่ยอมท้อ ปีเดือนเลื่อนลา นับวันเฝ้ารอ แต่เขาสินอ หัวใจช่างเวียน เปลี่ยนผ่าน จดหมาย บอกว่าใจ ที่จะมอบกายผูกพัน สัญญาครั้ง เก่า ขอให้เราเลิกกัน ไม่ต้องรอวัน ที่เขานั้น จะกลับมา มองมนเท เมื่อแลเห็นเดือน โท เดือนยังเคลื่อน หมุนเวียนมาเยือนฟากฟ้า ใครใครได้เห็นชื่นเย็นอุรา แต่เราสินะ ต้องหลบ ดวงตานี้เดือน <laughs> เอาแค่นี้แหละนะครับโยปะเนเฮยผลงานเพลงหลบเดือนนะฮะของพี่เป้าสยสยสายันสัญญานั่นเองครับโอ้ ร้องเพราะจนตากล้องหาวแล้วหาวอีกนะ <laughs> ไม่ธรรมดา <laughs> พิเศษให้กับเสียเป้นางรองนะผลงานนี้ <laughs> หลบเดือนนะชื่อผลงานเพลงแต่เสียเป้นางรองนี่หลบหมอครับ <laughs> หลบทำไมเราหมอกลัวเขาจับฉีดวัคซีนว่างั้นเถอะ <laughs> อ่ะกราบสวัสดีนะฮะสำหรับ แฟนเพจ Facebook นะฮะพร้อมทั้งลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักที่คิดถึงทุกท่านครับนะฮะวันนี้พบกันอีกแล้วในรายการไลฟ์สดรถสวยๆนะฮะโดยทีมงานไอ้หนุ่มเสียงอ้อน รถบ้าน อำเภอกระสังมอบหน้าที่ตรงนี้ให้กับกระผมเด็กชายชัยไอ้หนุ่มรูปหล่อที่สุดในสามโลกครับเนี่ยซัมเบิมเจียงคีมาไบโลโมดัลติดเฮ้ยนะครับเนี่ยวันนี้มาพร้อมกับ อนอกจากเสียงเพลงอันไพเราะสนอหูแล้วยังมีรถเก๋งคันนี้มาให้ท่านได้ดูได้ชมด้วยครับนะฮะเป็นรถเก๋ง Honda Brio Amaze หนึ่งจุดสอง S ปี สองพันสิบห้า ครับรถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับไม่น้อยมากๆแค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองยาสุดยอดอีหลีสนอมเมนเตนเจียเจียเมนเตนสนอมเจนานะรถ ไม่แค่ห้าหมื่นกว่ากิโลนี่ถือว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับปโอนปโอนรถป้ายแดงเลยมานายบาทพอตาติ้งโยตะอ้อยอ่าดะละวะกันสลาโอยกุนกันล่อบาทหรือบะเมียนโกนประสาเฮยก็ติ้งโอยโกนประสาบอร์ตัวเธอการบาทนะเออสนอมเตอร์นะฮะซื้อให้ลูกสะใภ้เอาไป ขับไปทำงานนะสิ้นเดือนมาก็ลูกสะใภ้ให้ค่าขนมแม่ยายเดือเดือเลยบาทนะฮะเออมือตาโกนประสาโอยสตางตอนได้เขแต่ก็เต้าเรียนขาบาทแต่ก็เต้าติงไตรทูแต่ก็เต้าติงชูรสพลิกชูรสพลิกไตรทูพลิกมตีพลิกกระติมมือตาลอบมาวิ่งเดินหลักปันเมือนจำเปียซิ่งบาทเจเองบาทเติมมานองก็ดอกบาทเติมมานองก็ดอกบาท <laughs> อนุไข่สระขมาด ทางบ้านผมเขาเป็นแบบนี้แหละอ่ะรถคันนี้ครับนอกเหนือจาก สภาพ นอกที่ท่านเห็นแล้วนะครับนะภายในก็เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะมั่นใจเราเบรกนะครับแล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หรือว่าแอร์แบ็กคู่นะครับกระจก <coughs> ขออภัยนะกระจกไฟฟ้านะฮะกระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็เบาะหนังทั้งคันสวยงามอารามเทเลตะลึงแน่นอนครับเอเย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเย็นชื่นใจเย็นสบายเวลาเราเข้าไปนั่งนะครับนะฮะแล้วก็วิทยุมีเพลงให้ฟังเพราะเพราะ แบบไหนใครอยากฟังฟังก์ชันไหนก็จัดไปแบบนั้นเลยนะครับสุดยอดจริงๆกับรถคันนี้รถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับนะฮะเรายืนหนึ่งในเรื่องของการซื้อรถบ้านมาไว้ขายให้ท่านอยู่แล้วครับราคาอยู่ที่ สามแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทใช้เงินดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนแค่เจ็ดสิบสองงวดงวดละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนะถือว่าไม่แพงนะเลยครึ่งหมื่นไปนิดหน่อยค่างวดถือว่า อยู่ในเรทที่ส่งได้แบบสบายๆนั่นเองครับนะสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยทางช่อง เพจ Facebook Pakorn รถบ้านนะครับหรือจะโทรที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง นะครับนะ Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังทุกอย่างเป็นไปได้ออกรถง่ายๆตามใจลูกค้านะฮะอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรก็สามารถออกรถกับเราได้นั่นเองครับนะเออก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันกับ HONDA Brio Amaze หนึ่งจุดสอง S ปี สองพันสิบห้า คันนี้ครับรถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงอ่ะดูรถกันเลยครับ โฉมหน้านะครับเป็นรถที่ กะทัดรัดปราดเปรียวนะครับ จะเดินทางไปไกลชั่วโมงด่วนหรือว่าไปในที่ครับอย่างตรงอย่างตลาดหรือไปทำงานออฟฟิศที่จอดมันเล็กมันแคบคันนี้ตอบโจทย์ท่านได้เลยนะฮะเล็กกระทัดรัดปราดเปรียวแต่สามารถนั่งไปได้หลายคนเดินทางได้ทั้งครอบครัวครับทะเบียนกไก่กเอ๋ยกไก่ต่อเต่าลังตุงสามแปดหกหนึ่งสุรินทร์ครับนะอ่ะ ล้อพร้อมใช้งานนะครับ รถไม่มี ชำรุดนะครับเนี่ยท่านฟังเสียงผมเคาะนะฮะเดิมเดิมนะฮะ บางๆเลยนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้า แอร์แบ็กคู่นะเบาะหนังทั้งคันเออนะ นี่ นี่นะครับ เรียกว่าเบาะหนังเนี่ยสวยงามแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับ Brio Amaze นะเนี่ยด้านหลังนะครับ Honda นะ นี่ นี่นะครับ นี่นะฮะท่านดูภาพตามผมเลยนะฮะ ระบบไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้หมดนะฮะ นี่นะ เอแบ็คคู่นะฮะเบรก เอ บี เอส แอร์เย็นฉ่ำเย็นสบายเย็นชื่นใจวิทยุมีเพลงให้ฟังเพราะเพราะเกียร์ออโต้นะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไม่น้อยครับห้าหมื่นกว่าโลนะ นะครับไม่น้อยนะครับ นี่นะ เออเอา อืม โอเคอ่ะเราดูห้องเครื่องกันนะครับของดีไม่ต้องดูเยอะครับเออของดีก็ไม่ต้องคุยเยอะทำไมเราคุยเยอะเจ็บคอผมนี่แหละ <laughs> เอ้ยนะอ่ะเปิดกระโปรงนะครับ นี่นะ นะครับ ท่านดูไล่จากข้างบนนะฮะรูกลมคมกริบเลยนะของเดิมนะติ๊กเกอร์ชัดเจนนะครับเนี่ย เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับนี่นะแล้วก็ด้านล่างท่านดูเม็ดอาร์คเลยนะครับเนี่ยนะ เม็ดอาร์คนะฮะ ชัดเจนนะครับของเดิมของแท้แน่นอนนะฮะเออเครื่อง หนึ่งจุดสอง เอส เดิมๆนะฮะเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่กำลังมองหารถเก๋งสภาพนางฟ้าราคาเบาๆหุ่นปราดเปรียวกระทัดรัดเอวบางร่างน้อยอ่อนแอนอรชรปากนิดจมูกน้อยสาวๆวัยขบเพาะเนี่ยคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนตอบโจทย์ท่านได้เลยสำหรับ Honda Brio Amaze หนึ่งจุดสอง S ปี สองพันสิบห้า ครับรถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะฮะราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทใช้เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน สิบสอง งวด หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับสนอกสนใจมาดูรถได้ด้วยตัวท่านเองเลยมาทดลองขับดูนะฮะมาชะโงกมาจะกดมาจะกีมาจะเกมา ชะโงกมาดูอะไรจนท่านจะพอใจนะฮะแล้วก็ตัดสินใจจับจองเป็นเจ้าของนะฮะได้เลยที่เต็นท์ Pakorn รถบ้านนะฮะมาดูที่เต็นท์ Pakorn รถบ้านสาขาบ้านว่าที่ผมยืนพูด สาขาว่าตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ติดถนนลาดยางเส้นสองสองหกสายสุรินทร์กระสังหรือว่าสายกระสังสุรินทร์นะครับอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ตัวอำเภอกระสังเลยนะข้ามทางรถไฟไปปุ๊บเลี้ยวขวา สังเกตซ้ายมือนะฮะท่านจะเห็นป้ายบริษัท Pakorn รถบ้านจำกัดนะครับมีรถยนต์จอดอยู่หน้าร้านให้เป็นที่สังเกตนะฮะทั้งสองสาขาเรามีพนักงานขายหน้าตาดีมีรอยยิ้มมีน้ำดื่มเย็นๆกาแฟร้อนๆโอวัลตินร้อนๆไว้คอยบริการท่านนะบริการลูกค้าดุจญาติมิตรเลยนะครับบริหารงานโดยเสียปรเมศเสียงวังเวงและเจสำราญเสียงวังเวงคนสวยคนหล่อคนใจดีแห่งอำเภอกระสังนั่นเองครับที่หนึ่งในโลกบัตรที่หนึ่งมาโลนะฮะคุณภาพเป็นที่ยอมรับการบริการดีเยี่ยมคุณภาพรถนี่ไม่ต้องห่วงแล้วก็ยืนหนึ่งในเรื่องของการซื้อรถบ้านมาไว้จำหน่ายมาไว้ขายให้กับลูกค้าที่มาที่ไปของรถชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะฮะ เขาก็เลยเลื่อนขั้นให้เป็นที่หนึ่งในโลกครับ Pakorn รถบ้านแห่งอำเภอกระสังนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่งนะหรือจะทักทางช่อง inbox เพจ Facebook Pakorn รถบ้านนะครับหรือเข้าไปทางช่อง YouTube Pakorn รถบ้านก็ได้นะฮะเข้าไปที่ YouTube แล้วพิมพ์ภาษาอังกฤษนะฮะตัว K อ่ะไม่ใช่สิขอประทานอภัยนะฮะ เข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์ภาษาอังกฤษว่าตัว P ตัว A ตัว K ตัว R ตัว O ตัว N ฮะ Pakorn รถบ้านนะครับนะเออ แล้วเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปดูคลิปดูรายละเอียดของรถได้เลยนะครับนะอ่ะก็คงจะต้องรำลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าจุงกะจุงกะ สวัสดีครับ